สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูจิ๋วคิชฌกูฏกันนะครับ อ่าสายพันธุ์ที่เล็กมากนะครับ แล้วก็ถ้วยน้ำหวานเขาจะสวยมากนะครับ เหลืองอร่ามนะครับ อันนี้ก็คือน้ำน้ำหวานของเขาหมดเลยนะครับ ตัวจิ๋วมากนะครับ ส่วนอันนี้นะครับคือถ้วยเกสรนะครับ เป็นอาหารสำหรับภายในรังนะครับ อันนี้ไข่อ่อนนะครับ แล้วก็จะมีเซลล์นางพญาอยู่นะครับ อันนี้ฟองโตๆนะครับ จะเป็นเซลล์นางพญาฉุกเฉินนะครับ มีถ้วยน้ำผึ้งนะครับ สวยงามนะครับสายนี้ ตอนนี้มีจองมาแล้วนะครับเก้า เก้าคิวแล้วนะครับ ผลิตไม่ทันนะครับ สีสันนะครับ เป็นสีสันในสวนได้ สวยงามมากนะครับ จิ๋วคิชฌกูฏ